คุณป้าบอกว่าขอพึ่งสำนักข่าววันนิวส์อยากจะให้ช่วยเหลือหน่อยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเธอถูกรถชนจนทำให้เธอต้องเป็นคนพิการเงินเก็บที่มีก็ต้องเอามารักษาตัวเองแล้วเงินมันร่อยหรอไปแล้วมาร้องสำนักข่าววันนิวให้สำนักงานสำนักข่าววันนิวเราช่วยเหลือนี่คุณผู้ชมดูครับ ดูภาพเหตุการณ์ครับนี่
ค่ะ ๆโอ้โฮ
เป็นภาพเหตุการณ์วันที่เกิดเหตุครับคุณผู้ชม หนักเลย
ค่ะ
หนักเลยครับ นักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ้านของผู้หญิงคนนี้อยู่ในพื้นที่หมู่ที่ห้าอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับไปเจอคุณลัดดาสมัครไทยหรือว่าป้าราอายุหกสิบห้าปีนอนป่วยติดเตียงกระดูกเชิงกรานและขาหักเดินไม่ได้ลูกเนี่ยต้องคอยพยุง ลุกนั่งแล้วก็เดินเนี่ยสงสารมากคุณผู้ชมครับ ประสบอุบัติเหตุเหมือนที่ผมบอกรถเก๋งเสียหลักพุ่งชนร้านขนมและอาหาร ก่อนจะมาชนรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างของเธอบริเวณหน้าวัดขจรรังสรรค์อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตและก็บาดเจ็บถึงแปดคนเมื่อวันที่สิบสองตุลาคมปีที่แล้วคู่กรณีเป็นผู้หญิงอายุหกสิบปีนะครับป้าลาเล่าให้ฟังบอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุ สี่ถึงห้า เดือนที่ผ่านมาคู่กรณีมาเยี่ยมแค่สามครั้งนำผลไม้และขนมมาฝากให้หลังจากนั้นก็ไม่เจออีกเลยไม่เคยยื่นมือมาช่วยเหลือเรื่องค่ารักษาพยาบาลหรือว่าจ่ายเงินเยียวยาตอนนี้ภาระต่างๆตกไปอยู่ที่ลูกชายก็คือนายทวีนะครับต้องหยุดงานมาดูแลแม่และใช้เงินเก็บที่มีในการรักษานอกสิทธิ์บัตรทองนอกจากนี้ยังค่ามีมีค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับตอนนี้คุณป้าราบอกว่าสงสารลูกมากๆเพราะต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายทั้งบ้านแล้วก็ต้องมาดูแลแม่ติดเตียงด้วยทีนี้ไปถามลูกนะครับนายทวีเล่าให้ฟังบอกที่ผ่านมาพยายามดูแลแม่ให้ดีที่สุดแต่ตอนนี้ครอบครัวลำบากมากๆเพราะตนเองเป็นเสาหลัก
ขาลุกขึ้นเดินได้เนี่ยก็ ทันนะทันก็พยายามประคองแกลุกขึ้นไป
คนเดียวในบ้านครับ ต้องหยุดงานมาดูแลแม่ส่วนลูกสองคนก็ยังเล็กภรรยาก็ต้องช่วยดูแลทำให้รายได้ที่เคยมีไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายส่วนตัวของคุณแม่ตกเดือนละไม่ต่ำกว่า สองหมื่น บาทอยากจะให้คู่กรณีเห็นใจกลับมาเหลียวแลและช่วยเหลือครอบครัวของเขานะครับ
ไม่ว่าจะเป็นค่า ตั้งแต่คุณหมออ่าให้แกหัดลุกขึ้นใช้สี่ขาลุกขึ้นเดินได้เนี่ยก็ ถ้าทันนะนะถ้าทันก็พยายามประคองแกลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำให้แกได้หัดเดินไปในตัวด้วยครับแต่ว่ามัน มันมันไม่สามารถที่จะกลับมาใช้ ใช้ชีวิตประจำวันได้เหมือนปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่ถึงเลยพี่คือตั้งแต่เกิดเรื่องมาเนี่ยผมต้องหยุดงานโดยปริยายเลยครับ เพิ่งกลับมาได้เพิ่งได้เริ่มกลับมาทำงานประมาณสิบวันเนี่ยครับพี่เป็นผมคนเดียวทั้งหมดเลยครับที่แบกอยู่ เพราะพ่อภรรยาก็ยังไม่ได้ไปทำงานเพราะลูกเล็กสองคน
มีลูก
ครับก่อนหน้านี้ก็มีแม่มีรายได้ในส่วนของแม่เข้ามาจุนเจือ